สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเรามีรถเข้าใหม่มานะ เป็นคันนี้นะคะ Isuzu FRR หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้านะคะ คันนี้ตัวถังจะมีความยาวอยู่ที่ ห้าเมตรห้าสิบ นะคะ ถ้าไม่อยากใช้คอกอย่างนี้นะคะ เป็นคอกธรรมดาก็แจ้งเปลี่ยนได้นะคะ หรือว่าจะให้ทำหลังคาก็ได้นะคะสำหรับคันนี้นะ หรือจะไม่ใช้คอกเลยเป็นกระบะเปิดได้ก็ได้นะคะ หรือจะเปลี่ยนเป็นตู้หรือจะรับเป็นเฉพาะหัวคัสซีก็ได้นะคะ คันนี้นะคะจดทะเบียนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ ส่วนราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่น บาท ราคานี้นะคะ ถ้าเป็นเงินสดก็ยังต่อรองได้อยู่นะคะ ส่วนถ้าท่านใดนะ ยังไม่อยากใช้เงินก้อนนะคะ มีบริการไฟแนนซ์ไว้รองรับนะคะ เงื่อนไขไม่ยุ่งยากนะคะ เอกสารก็ไม่ยุ่งยากนะคะ ถ้าเป็นไปตามเงื่อนไข เดี๋ยวเราจะพาไปชมรายละเอียดรถเบื้องต้นของคันนี้กันคร่าวๆกันก่อนนะคะ ไปค่ะ นี่ทุกคนเป็นคันนี้นะคะ Isuzu FRR หนึ่งร้อยเก้าสิบ นะคะ แบบรุ่นจะเป็น FRR เก้าสิบ แอล เอ็น เอ็กซ์ เอ็กซ์ เอส นะคะ ส่วนเลขตัวรถจะเป็น เอ็ม พี หนึ่ง FRR เก้าสิบ แอล เอฟ ที นะคะ คันนี้นะตัวถังจะเป็นกระบะบรรทุกมีข้างเสริมนะคะ ซึ่งจะมีความยาวอยู่ที่ ห้าเมตรห้าสิบ นะ จดทะเบียนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ สำหรับคันนี้นะ ส่วนราคานะคะจะอยู่ที่ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่น บาท ตัวรถพร้อมใช้งานเลยนะคะ
แต่ละเรื่องราวที่เราได้เจอได้เจอ
เหมาะสำหรับงานบรรทุกต่างๆ ตามที่คุณลูกค้าต้องการได้เลยนี่ก็จะเป็น
แต่ละความฝันที่เคยแบ่งปันกันมา
ลักษณะโดยรวมของรถคันนี้นะคะ
แต่ละฤดูที่มันได้ผ่านและพ้นไป ได้พิสูจน์ใจ
และเดี๋ยวเราจะพาไปชมลักษณะรถด้านในกันนะคะ นี่ลักษณะรถภายในนะคะ สะอาดพร้อมใช้นะคะ แล้วก็ฟิล์มติดมาเรียบร้อยแล้ว คันนี้นะคะ เกียร์จะเป็นหกเกียร์เดินหน้า หนึ่งเกียร์ถอยหลังนะคะ วิทยุแอร์พร้อมนะคะ แอร์เย็นเจี๊ยบ และถ้าถามว่ารู้ได้ยังไง ตอนนี้ร้อนมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะลองมาสตาร์ทดู แล้วก็ดูความเย็นของแอร์ และทุกคนก็จะมักจะถามแล้วนะคะ คันนี้ไมล์เท่าไหร่ คันนี้ไมล์เท่านี้นะคะ ทุกคนเห็นไหมวิ่งมาไม่เยอะเลยนะ และเดี๋ยวเรานะคะ จะพาไปชมในส่วนของเครื่องยนต์ของรถ FRR หนึ่งร้อยเก้าสิบ คันนี้กันนะคะ ในส่วนของเครื่องยนต์ของรถคันนี้นะคะ จะเป็น สี่ เอช เค หนึ่ง นะคะ สี่สูบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้านะ และทุกคนนะคะก็จะถามว่าเสียงเครื่องรถคันนี้เป็นยังไง เดี๋ยวเราก็ไป ชมกันเลย และสำหรับท่านใดนะคะ ถ้าสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมของรถ isuzu FRR หนึ่งร้อยเก้าสิบ ซึ่งตัวถังจะยาว ห้าเมตรห้าสิบ คันนี้นะคะ ก็ติดต่อสอบถามมาตามเบอร์นี้ได้เลย ถ้าสะดวกนะคะ ว่างๆผ่านมาแวะมาดูรถนะคะ มาดูได้ที่ร้านสุดใจรถบรรทุกนะคะ จะตั้งอยู่ริมถนนเพชรเกษม ช่วงตำบลสระกระเทียม อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐมนะคะ อยู่ใกล้กับศูนย์อีซูซุตั้งเซ็นทรัลสาขาสระกระเทียมนะคะ เผื่อผ่านๆหรือว่าวันหยุดแวะมาก็แวะมาชมได้นะคะวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการรับชมส่วนคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรคลิปรถคันไหนก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ